ที่ไหนเบิ่งสวนบุกเงินฉันเด้อบัด
ชมชมครับ
เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
นี่นี่บกฮุ้งเดียวมานั่นมานานี่ บกฮุ้งที่แจกมานั่น
นี่นะ
ครับ
แม่คือเอิญยังคือมันแซงมันปลา
นั่นมันเป็นมันบอก
มันปลา
ผมว่า
มันปลาเอามาปลูกไว้
มันปลามาปลูก
อะไร มันแซงเขาเรียกมันอะไร
อันนี้ก็บักเขือเบิ้งมึงมันแจ๊มันก็
มันแซง
เขาเรียกมันแซง
เห็ดบ่ได้เนาะมันบอกอืม
แล้วเพิ่นบ่ฮู้จักว่ามันแซงมันคืออะไร
มันแข็งมันก็เอาหุ่นบ่ได้เนาะ
อืม
มันแซง
มันก็เห็ดยาก
ภาษาภาคกลางก็มันแซง
นี่แหละเนาะหัว
แต่ตอนนี้มัน
เดี๋ยวเขาใส่เบิ่งหัวดอกเขาอันนั้นเมียพยาบาลแล้วไปซื้อไปให้
นะ
ล่ะเออ
คุณบักเขือแหลอยู่ฟังคุณ
มันปนกันมากไงยา
เออบักเขือแลนั่นแม่นแท้
เนื้อแหล่มันที่ฝุ่นตั้งอยู่
เออมันมันผสมกันมากความหมายคือว่ามันบ่พอเขาเรียกมะเขือ
อืม
อันนี้
ม่วงให้ละสิ เพราะว่าไปเหมาเขามาบ่ล่ะ
มันก็จะมีบักเขือม่วงบักเขือหยังนำ
เขือม่วง
จ้ะ ของฉันน่ะหน่วยดกดก
เขือพวงเขือม่วง
บัดนี้ฝนมันตกเนาะบัดนี้น้ำมันก็ขัง
เออนี่นี่นี่บักเขือหัวหน้าแจกมาดินี่
มันตาย
เป็นหน่วยแล้ววะ
ต้นนี้แท้แน่นอนนี่
แม่น
นี่
ไอ้หน่วยม่วงๆยาวๆนะยาวๆนะ
โอ้บ่แม่นบักเขือเปอเด้อค่ะบักเขือนี่แหละ
เป็นมะเขือยาวไม่ใช่เปาะแล้ว
คือเลยเว้ย
มันแฉะไหมค่ะ มันก็เลยประมาณนี้
มะเขือม่วง
เขือม่วงต้นบ่ใส่
เออ เห็นบอกคือดอกม่วงๆคือกัน
แมงโหลดแล้วล่ะ
อืม
ตอนแรกกับพ่อ ที่ขาย
แม่
อืม
เอาให้เต็มที่เลยต้น
ประมาณสามสี่
ไอ้ต้นนี้ไอ้ต้นนี้นานไหมจะได้กินหัว
ตาต้นยังสิแม่ แต่ว่าแถวนั้นบ่เหลือ
เตี้ยเกินไปไหม